สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับประกาศลดราคากับรถคันนี้ ถูกดีคุ้มค่าจริงๆ Mazda bt ห้าสิบ ตัว Pro สองจุดสอง ออโต้ สี่ ประตู ปี สองพันสิบสี่ ครับ รถบ้านได้แท้ราคาถูกที่สุดในตลาด อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงได้ สี่ ประตูได้เกียร์ออโต้ด้วย เลขไมล์ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโล สีขาวสวยใส High Rider ขับดีมากๆครับ แพลตฟอร์มเดิมๆจาก Ford Ranger ครับ แต่เครื่อง Mazda เนี่ยการันตีในเรื่องความประหยัดและความแรงของรถคันนี้เลย คุ้มจริงๆครับกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีอีกแล้วครับ นอกจากนั้นใครที่ไม่สะดวกในเรื่องของจัดสดนะครับ ซื้อสดก็มีส่วนลด ถ้าหากว่าจัดไฟแนนซ์ก็มีทีมงานดูแลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เคสยากง่ายยังไงเดี๋ยวมาคุยกันครับ เราช่วยได้ช่วยเต็มที่ ดันให้ท่านสามารถได้รถคันนี้กลับไปอย่างแน่นอน ใครสนใจคันนี้อย่ารอช้าครับ ราคาปรับจาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดให้แล้วครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปเช็คไปค้นได้เลย ยางเต็มๆแม็กเดิมๆ สวยใสลงตัวแบบนี้ต้องรีบแล้วครับ ใครหา สี่ ประตูเกียร์ออโต้งบประมาณ สามแสน ต้นๆ ต้องคันนี้เลย รีบเลยนะครับผมอย่ารอช้า รถจอดอยู่บางบัวทองครับ เป็นร้านรถบ้านฝากขายที่การันตีคุณภาพ รวมถึงการรับประกันหลังการขายให้กับทุกท่าน อยู่ต่างจังหวัดก็สไลด์รถไปส่งถึงหน้าบ้านได้ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ดูแลให้ทั่วประเทศเลยนะครับด่วนๆครับ อย่ารอช้าครับ คันนี้สวยจริงจัดได้จัดเลยนะฮะ ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรมาด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ราคารถแล้วนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รีบเลย